สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ พา เอฟ ซี มาชม สิบล้อครับนี่ ก็ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นเอ่อ มี เอฟ ซี มารับนะครับ เจ้า เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับ คันนี้นะครับ ไปเป็นเขยบุรีรัมย์ครับ บ้านใกล้เรือนเคียง ไม่ไกลนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ ร้อยกว่าโลนะทุกคนนะ นี่ ก็ แล้วก็จัดตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เอาไว้ที่จริงคันนี้ก็จะเอาไว้ใช้เองนะ แต่ว่า เอฟ ซี มาเห็นแล้วถูกใจครับ ถูกใจก็ ขอแบ่งไปใช้ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็ จัดไปครับ ผม คนง่ายๆอยู่แล้วครับ แบ่งกันไปใช้ครับนี่ สภาพประมาณนี้ครับ เก็บงานเรียบร้อยดู แหม ดูล้ออะ ใส่เมียขัดครับพี่น้อง ให้เมียขัด ดำดีครับว่า ยางเงาแวบเลย ดูฝาครอบน็อตครับ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รถ คันนี้ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ ส- สภาพไม่โทรมนะ มีแค่ฝาข้างมันยุบยิบยุบยิบ นิดหน่อย เพราะว่ามันเขาวิ่งหินมานะครับนะ แต่พื้นสวยครับ พื้นสวยกระทงสวย มีแค่ฝาข้างมันระยิบระยับนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกช่วงล่างก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเพลาข้างครบทุกตัว น็อตล้อนะครับ เพลาโบกี้แน่นนะครับ เพลาโบกี้แน่น แล้วก็คันนี้มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใส่ลูกยาวให้สองลูกเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ท่อพักไอเสียของเมกานะครับ เมกาซีรีส์เจ็ดนี่แหละนะครับ แล้วก็มีเก็บสีให้นะครับ แล้วก็ ระบบไฟทั้งคันนะครับ ระบบไฟใหม่ทั้งคัน ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟข้าง ไฟหรี่ ไฟถอย นะครับ ไฟถอยก็ ใส่ให้ครบเลยนะทุกคนนะ ไฟข้างไฟท้ายนะครับ จัดให้แบบครบๆนะครับ เอาไปก็วิ่งงานได้เลยนะครับ วิ่งงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมนะครับ นะครับ แต่ว่าคำว่ารถเก่าเนาะ มันก็อาจจะมีตรงไหนที่ที่เรา ไม่ถูกใจบ้าง เราก็ค่อยไปเติมแต่งเอานิดหน่อยนะครับ ไม่ถือว่า ไม่เหมือนรถใหม่นะครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นผมก็เช็คให้ทุกอย่างนะครับ คันนี้พร้อมใช้มากนะครับ เพราะเราใช้เองวิ่งงานเองด้วยครับ ผมก็ไปวิ่งหินมา โอ้ หลายสิบเที่ยวครับ เป็น โอ้ วิ่งเยอะอยู่ครับ วิ่งหินมา หลายเที่ยวพอสมควรนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แอร์ ระบบแอร์ใหม่ทั้งคันเลย ตู้แอร์สายแผงระบายความร้อนพัดลมใหม่หมดเลยนะครับ นี่ เมื่อวานก็ไปเอากันชนชายล่างมา สั่งมาเพิ่งมาถึงก็เอามาใส่ให้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาแค่นี้นะครับ ก็จัดไปครับ สีหัวก็ไม่ทำเอาเดิมๆนะครับ จัดไปครับ ภาพก็ ถือว่าหล่อเลยนะทุกคนนะ ผมว่าหล่อเลยนะครับ ตอนนี้รอ รออย่างเดียวก็คือ เอฟ ซี มาน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็เลย ผมมาถึงก่อนนะครับ นี่ สภาพ หล่อมากครับใครสนใจก็ลองทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับติดต่อได้นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง อยากซื้ออยากขายอยากเทิร์นอยากแลกก็โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ อู่เราก็มีอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับนี่พวก นี้ก็ เพิ่งเอามานะครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะทุกคนนะเดี๋ยวจะล้างรีวิวให้ดูใครสนใจก็ โทรเข้ามาทักเข้ามาคุยกันได้ดูหม้อนงหม้อน้ำมีหมดนะครับ กรองอากาศกระปุก power พวกนี้ยางนะครับมี ยางเปอร์เซ็นต์ยางใหม่จัดให้ได้หมดนะครับ ขอแค่ท่านโทรมานี่พวกยอย ยอยเผากลาง ยอยเผากำลังมีหมดนะครับ เอฟ ซี ก็ลองทักทายกันเข้ามาถ้าใครสนใจ แบบไหนนะครับเผื่อผมมีหรือไม่มีอาจจะให้ทีมงานจัดหากันได้นะครับ นะครับ นี่สภาพก็ คันนี้ก็ประมาณนี้ครับเน้นใช้งานนะครับไม่เน้น ไม่เน้นแบบรกรุงรังหวือหวาเท่าไหร่ครับเราวิ่งงานรถทุกวันนี้ต้อง ตรงตามระเบียบนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่ ถึงจะรอดนะครับถ้าไม่งั้นก็ลำบากครับเวลา เอ่อ เจอด่านเจออะไรอย่างนี้ก็ไม่กล้าเข้าครับเสียเวลางานก็ยิ่ง เหลือน้อยนะครับต้องมาจอดรอด่านเลิกด่านอะไรอีกไม่คุ้มนะครับเอาแบบเดิมๆ standard ดีกว่านะครับนะ เอา ลูกค้าจะไปลองหรือเปล่าครับนี่ แม่ลองเองครับ สุดเลยสุดเลย คันนี้สภาพสวยครับ เก็บงานให้ทุกชิ้นนะครับเพราะว่าคันนี้ก็เราใช้เองด้วยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ บางคนก็หาว่า เก็บสีทำไมก็ ก็เราชอบความสวยงามนะทุกคนเนาะนี่สภาพประมาณนี้ครับ ภายในครบๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นวะ เออ ถึกใจวะ ถึกใจได้ปะโอ้พักเลยเนาะ นี่ สองเค ครับ สอง เค หล่อๆนะพี่น้องนะ ป้าบอกถูกใจครับถูกใจก็จบสดวันนี้เอากลับบ้านเลยนะครับ หล่อมากครับสวยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะหาว่าอวยอีกนะครับนี่อันนี้เป็นเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ เกียร์ฟูลเลอร์แท้เครื่องเดิมๆเลยเงียบๆเลยครับนี่แห้งๆครับนี่เกียร์ฟูลเลอร์แท้ผมเก็บงานปั๊มคลัตช์ให้ใหม่นะครับกระบอกกำอะไรก็ สวยครับ แกนใหญ่ครับ ซองนงซองแหนบไม่มีรอยเบียดเลยนะทุกคนนะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยเบียดเลย นิ่มมากนะครับ โอกงโบกี้แน่นนะครับ ประมาณนี้ครับคัสซีก็สวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยงามปะ สภาพพร้อมใช้มาครับระบบไฟใหม่ทั้งคันพื้นกระบะดำ สวยครับดูนี่ผมไปวิ่งหินมาแทบไม่มียุบเลยนะครับนี่ พื้นกระบะกับปากกางามนี่นี่
แรกเรียนหรอก
เดี๋ยวมันมีแสลกน้ำมีแนวล็อกน้ำ แสลกก็มีตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีโอ้บ่มีรุดดอก บ่มีหอดควนเนาะ มันเป็นรถแก๊สวะ แลดดีทำนะ ประมาณนี้ครับ ทรงอย่างเท่เลย เสียงนิ่มปะ
ได้กันโซนโปรเฟียมาใส่เนาะ
แมน
ใส่กันโซนโปรเฟียเลด
งามเลย
เงี้ยลงจักหน่อย
คันนี้มันทรงมันได้กระบงกระบะมันงามนำ เจ๊ว่าไปนั่งน้ำเมาอ่ะ ฮะ เออ ได้ของงามมาครับเองตัว
ไว้ใช้ได้แถมตัวนี้
ฮะ
ไอ้ลูกเข้าไปได้แถมตัวนี้
ใส่
เนื้อตัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวฝากไว้น้ำเปียบก็ได้ครับ เอาหน่อย ครับโอเคครับมีหยังโทรหาผมแต่เป็นหยังจังใดก็โทรหาผมครับขอบคุณครับ
เช็ดจนเหลืองมาบอกเลยเนาะ
โอ้เสร็จจนแวบฝุ่นแล้วเปิดแอร์ยังเปิดแอร์ยัง
เอาแอร์ตัวไหน
ฮะนั่นนั่นนั่นอันเกเดเกเดน่ะเลื่อนขึ้นนั่นน่ะนี่นี่นี่เออนั่นแหละแม่นว่าเออน่ะเปิดล็อกสองล็อกก็ได้ตามเฮามักเย็นเย็นมาเย็น เหยียบไปเลย ป๋าแกถูกใจครับแกชอบมากครับ ไม่ต่อผมสักบาทเลยครับ ผมก็ว่าเออว่าน่ะ เห็นคนเอ่อเห็น เอฟ ซี ชอบผมก็ดีใจครับนะครับดีใจก็แบ่งปันได้ครับเพราะว่า บางทีบางคันผมต้องวิ่งงานด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเขาชอบเขาชอบในสไตล์เราเราก็ จัดให้ครับนั่นแหละจัดให้นะครับนะ สบายเลยดูอะ แหม พูดอะ ว้าว คือไปกันเนี่ย โอ้ ตีนนักตัวนี้ของแท้เหรอ ลานกระปุกไอ้นั่นดิ ห่อเกียร์ไหมเดี๋ยวมาบ่ เอามาให้เพื่อนไป ของแท้ <laughs> พ่อเฒ่าเจ้านี่สุดยอดเลยวะ เออขับแห้งเลยเนี่ย
ขนาดรถไถพอร์ตว่ามันเอาจนอัน อันนี้แกนเครื่องขาด
นะ
แกนในมัน
โอ้โหดดีเลยว่ะของแท้เนาะ คือว่าแล้วว่าเอาโอเคครับพี่น้องพร้อมปากพร้อมคอครับก็ให้ขอเดินทางปลอดภัยนะผมไปโชคไปหมานครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ